สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผม Narong Channel นะครับทุกคนมาเรามาดูข่าวกีฬาของกัมพูชาบ้างนะครับณตอนนี้ต้องบอกเลยว่า กัมพูชาเนี่ยครับทุกคนไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะอะไรครับทุกคน ไม่มีใครคบครับเนี่ยหลังวอลเลย์บอลของกัมพูชาอยากจะไปโชว์ฝีไม้ลายมือที่ 4 วีลีกแต่โดนขวาง ทุกคน ตอนนี้ ตกกระป๋องซะแล้วนะครับทุกคน นะโอ้ยครับเรื่องราวจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันเลย ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะ วอลเลย์บอลของกัมพูชาเนี่ยเขาพยายามที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศตัวเองนะครับทุกคนนะเพราะว่าอันดับโลกของเขาเนี่ยก็ห่างจากเราเนี่ยเยอะนะครับนะ สำหรับอันดับโลกของเขาจะอยู่ที่ประมาณ86นะอันดับโลกนะครับของไทยเนี่ยจะอยู่ที่58ทุกคน เป็นไง นะครับ หลังจากที่วอลเลย์บอล ชายของกัมพูชาได้ออกมาโวย นะครับ ว่าทำไมทุกชาติเนี่ย ถึงขวางเขา ไม่ให้ เขามาเล่น CV League มันเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่ครับทุกคนครับหลังจาก ทางสำนักข่าวนะครับก็ได้ออกมานะครับโพสต์เกี่ยวกับเรื่องลูกยางกัมพูชานะครับได้ออกมาแฉนะได้ออกมาว่า ชาติอาเซียนทุกชาตินะครับที่ได้ออกมาขวางไม่ให้กัมพูชาเนี่ยแข่ง CV League ทุกคน นะก็ หลังจากที่ได้มี วอลเลย์บอลชาย CV League นะครับควันหลงนะครับทุกคน จาก 2025 นะครับจบลงไปทั้ง2สนามแล้ว นะทางเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลกัมพูชาก็ออกได้ มาโพสต์ Facebook ครับ เกิดความไม่พอใจนะครับ มาบอกว่าชาติอาเซียนเนี่ย พยายามขวางไม่ให้วอลเลย์บอลชายของเขมรเนี่ย เข้าไปแข่งขัน นะครับโดยเข้ามาโพสต์บอกว่าภารกิจหลัก ของ กัมพูชานะครับลูกยางกัมพูชาเนี่ยใน CV League ก็คือ การทำให้กัมพูชาเนี่ยเป็นทีมระดับโลก นะถึงแม้จะรู้ว่ามันจะเจ็บปวดแต่ผมก็ต้องทำให้ได้ ทั้ง4ประเทศพยายามขัดขวางกัมพูชาไม่ให้เข้าแข่งขัน แต่ผมก็ทำได้ กัมพูชาติดอันดับวอลเลย์บอลโลกไปแล้ว รู้ไหมว่าก่อนแข่งกับกัมพูชาทุกประเทศต้องพัก1วันเพราะกลัวกัมพูชานะ ทุกคน เขาหาว่า ทุกประเทศเนี่ย กลัวกัมพูชาว่างั้นกลัวลูกยางกัมพูชา สุดจัดไปละ ฮะนี่ครับ วอลเลย์บอลชายซีวีลีกนะ จัดแข่งมาแล้ว3ครั้งในปี 2023 2024 2025 กัมพูชาเนี่ยก็ได้เพิ่งเข้าแข่งขันในปี 2025 ก็ จบอันดับสุดท้าย ทั้ง2สนาม นะครับส่วนอันดับโลกก็อยู่ที่ 86 ส่วนของไทยก็จะอยู่ที่ 58 นะครับนี่เป็นเรื่องราวเนาะที่วอลเลย์บอลของกัมพูชาเนี่ย ได้ออกมาโพสต์เฟซ โวยนะครับโวยทุกชาตินะครับที่ได้ออกมาขวางหาว่า กลัวนะครับกลัวเขมรนะครับกลัวเขมรก็เลยถูกขวางไม่ให้เข้าร่วม เป็นไงครับทุกคนนะ ต้องบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะเกี่ยวกับไอ้เรื่องที่เขาออกมาโพสต์นี่ครับทุกคน งงจริงๆนะครับ คิดว่าเขากลัว น่าจะกลัวเขากลัวไปสร้างความวุ่นวายกลัวไปอะไรหรือเปล่านะครับทุกคน ทำไมเขาถึงออกมาขวางขนาดนี้ นะ ไม่รู้ว่ากัมพูชาเนี่ยชนะใครหรือยังนะครับ ด้วยสาเหตุนะผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าสาเหตุที่เขาเนี่ย ได้ออกมาขวางไม่ให้กัมพูชา เข้าร่วมเนี่ยมันเพราะอะไร นะครับทุกคน นะโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาฟังความเห็นของชาวโซเชียลนะครับว่าเขามีความคิดเห็นและมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ นะ มาฟังความคิดเห็นแรก ความคิดเห็นแรกนะครับเขาบอกว่า อะไรเนี่ย แต่งเรื่องเพื่อหลอกคนในประเทศ กลบความล้มเหลวของทีมและคนบ้าน ก็ดันเชื่อด้วย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า สมกับเป็นเมืองคอลเซ็นเตอร์จริงๆหลอกยันคนในประเทศตัวเอง นะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ถ้าบอกว่า กากจนเขาไม่อยากแข่งเขาไม่อยากชวนอันนี้ใช่เลย <laughs> คือ แพ้จนไม่มีใครอยากจะชวนใช่ไหมยังไม่มีใครอยากจะให้เข้าร่วมประมาณนั้นใช่ไหมนะครับ ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าประเทศนี้นะทำไมคนประเทศนี้ชอบบิดเบียนตั้งแต่ระดับสูง จนถึงระดับล่างหรือเขาสอนกันมาอย่างนี้ ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เขาบอกว่า อะไรเนี่ยเขาไม่ได้กลัวพวกท่าน เขาเบื่อขี้หน้าพวกท่านนั่นแหละ คนนี้บอกว่าไม่เก่งอย่าโวยจ้าเอาให้ชนะเขาให้ได้กติกาไหนก็เอาไม่อยู่ สรุป ตกกระป๋อง เขาไม่อยากให้ไปแข่งแล้วแพ้ขาด อายเขา ก็แก้สกอร์เอาไปโพสต์ในบ้านตัวเองเปล่าๆพอแพ้แล้วก็เอา คะแนนไปแก้นะแก้ต่างหน้าใช่ไหม กลัวอายคนในประเทศประมาณนั้นนะครับความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า เก่งจริงๆใครเขาจะกลัวเขมร มีแต่เขมรแหละเคยชนะบ้างหรือเปล่าตอนนี้ ทุกชาติเขาก็ไม่เอาแล้วเขาก็ถีบส่งตกกระป๋องไปแล้ว ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าที่เขาไม่อยากให้ลงแข่งนะก็เพราะว่าจะอดเวทนาได้ไม่ได้มั้งเลยต้อง จบอันดับสุดท้ายตลอดนะ ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าอันดับโลกอ่ะไม่ได้เขียนด้วยปาก แต่เขียนด้วยฝีมือของนักกีฬาครับโปรดเข้าใจตามนี้นะ เขาไม่ได้กลัวแต่เขาแค่รังเกียจโอ้โห ต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า เขมรเป็นได้ทุกอย่างนะทุกวงการแบบน้ำขุ่นๆแต่ไม่แปลกใจนะครับ ฮ่าฮ่าเป็นตั้งแต่หัวยันหาง โอ้โหความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาว่า ถ้าโพสต์แล้วพี่สบายใจผมก็ยินดีครับหัวจะปวดอะไรของเขาวะ ไอ้ศูนย์รวมจักรวาลเนี่ย เขาขวางหรือเขารังเกียจเอาแน่ๆเขมรตกลงยังไง โอ้โหแต่ละคอมเมนต์สุดจัดเลยนะหยาบๆเยอะนะครับแต่ผมไม่อ่านเฉยนะคนนี้เขาบอกว่ากี่แชมป์มีแชมป์อะไรบ้างไหนลองบอกมาสิที่ว่าทีมอื่นกลัวๆน่ะลองอธิบายมาเขมรมีแชมป์อะไรบ้าง อยากรู้ เขมรมีแชมป์อะไรบ้างนะครับเฮ้ยเขามีแชมป์นะกัมพูชา แชมป์ยังไงแชมป์ไอ้ อะไรนะ เทคบอลไงแล้วก็แชมป์ เทคบอลเดี่ยวไงที่ไม่ให้ไทย เข้าแข่งขันอ่ะแล้วก็อีก แชมป์โบกตอีกนะจัดเองตั้งกติกาเอง ชนะเองได้เหรียญเองได้ถ้วยเองโอ้โหสุดจัดไปล่ะก็ได้แชมป์เลย นั่นแหละ นะครับ ฮะ คอมเมนต์ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่า ไปแข่งกีฬาอบต.สักก่อนเด้อถึงจะมาแข่งระดับนี้ ไปแข่งกีฬาอบต.นะครับนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า แข่งเสร็จได้ไข่ไปต้มกินที่เขมรยังมาคุยอีกฝีมือไปแข่งอบต.บ้านเจ้าเด้อ ขี้คุยขี้โม้ทุกเรื่องจริงๆประเทศ เขมร อันนี้เขาบอกว่าโกงตั้งแต่เข้าสนามแล้ว ไม่มีใครแข่งด้วยหรอกโกงเก่งจริงๆจริงๆเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นวอลเลย์บอลกัมพูชาตีเลยนะครับทุกคน นะ วอลเลย์บอลของกัมพูชาวอลเลย์บอลชายนะถ้าเห็น ของ วอลเลย์บอลหญิงเนี่ยผมเห็นแล้วครับทุกคน นะ เชื่อเลยว่าถ้าเห็นวอลเลย์บอลหญิงของกัมพูชาตีแล้วนะก็ ถ้าเป็น นักกีฬาหญิง ระดับ ประถมอะ กัมพูชาก็เอาไม่อยู่ นะครับระดับประถม นะเห็นแล้วโอ้โหเสิร์ฟไปก็ตายกระโดดตบอะไรก็ไม่รู้เหมือนโต้กันไปโต้กันมาเหมือนฝึก under เฉยๆทุกคน วอลเลย์บอลหญิงนะครับ อ่ะ ความคิดต่อมานะแต่วอลเลย์บอลชายเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นนะครับความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า เขากลัวว่ากัมพูชาจะชนะไม่เป็นอายแทนต่างหากเพราะตัวเก่งๆตอนซีเกมกลับไปอยู่ประเทศพ่อประเทศแม่หมดเลย ทำไมไม่ยอมรับว่าประเทศเขมรน่ะทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ตกรอบบอกคนอื่นขวาง อ๋อจริงๆเขาเข้าร่วมแล้วเหรอ นะที่เขามาโพสต์ หาว่าขวางเหรอ ทุกคน งงมากๆอันนี้เขากลัวเสียเวลากันแข่งไปเขมรก็แพ้อยู่ดี เขาก็เลยให้ตกกระป๋องไปเลยตรรกะเฮ้ออะไรวันเนี้ยแพ้ทุกทีมแล้วบอกว่าเขากีดกัน ความจริงต่อมานะครับคนนี้เขาว่าอาจจะเก่งแต่ความคิดสกปรกเขาก็ไม่เล่นด้วยไง ไม่ร้องนะครับอย่าร้องไห้เลยนะ กลัวเขมรช้ำใจ กลัวจะไม่กล้ามาเล่นอีก ต่อมาครับเขาบอกว่าอะไรเนี่ย คิดมาได้ใครเขาจะได้กลั่นแกล้งอะไรคิดมาได้ใครเขาจะกลั่นแกล้งคุณ ยังมีวันพักแต่ประเทศไทย4นัดติดเห็นหรือเปล่าเรานะทางโดนกันทั้งโดนกลั่นแกล้งทั้งโดนวางยาเรายัง ไม่พูดเลยเห็นสภาพนักกีฬาแข่งขันไหม กองเชียร์อินโดนีเซียโห่ทั้งวันมันมีที่ไหนเขาทำกันไม่มีมารยาท พอกับคุณนั่นแหละ Thailand go home ไม่แปลกใจหรอก ก็มันเผ่าพันธุ์เดียวกับพวกคนป่าไม่เคยเห็นชนะใครเลย ลำไม่ดีโทษปีโทษกอง ความคิดต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่า วอลเลย์บอลกัมพูชาที่ยืนถือลูกบอลได้นะ ไม่แปลกใจหรอกทำไมไม่มีใครอยากแข่งด้วย บอกผมหน่อยครับทำไมเขาถึงขวางทำไมเขาไม่อยากแข่ง มันเพราะอะไรครับทุกคนคอมเมนต์หน่อยนะผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมไม่ได้ติดตามข่าวอันนี้มานะครับทุกคน ความคิดต่อมานะคนนี้ครับว่ากูละงึดสมองทั้งประเทศอันนี้ คิดเอง เออเองทุกอย่างหน้าด้านก็สุดยอดมโนไปวันๆประเทศไหนก็ได้เอานิวเคลียร์ลงประเทศที ความคิดต่อมานะคนนี้บอกว่าเขาไม่ได้กลัว เขารังเกียจต่างหาก ไปแข่งกับทีมอบต.แถวบ้านฉัน ชนะเขาให้ได้ก่อนเถอะ แต่ละคอมเมนต์ สุดยอดอันนี้หลับไหลอยู่หรอเขมรโลกเขาไปถึงไหนแล้วหูจะปวดกับเขมร ช่างน่าสมเพชฟังแต่ชื่อประเทศก็ไม่พัฒนาแล้ว <laughs> สุดจัดคอมเมนต์เยอะมากเลยทุกคน คนนี้ว่าทุยได้อันดับสุดท้ายทั้ง2สนามแล้วมาคุย ว่าคนนั้นคนนี้เขากลัว น่าสงสารประชาชนเขมรเนาะขี้โม้ยันกีฬา ด้อยพัฒนาทั้งฝีมือและความคิดกูจะบ้าจริงๆเขารังเกียจอ่ะ ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่า อะไรทำให้ท่านมั่นใจตัวเองขนาดนี้วะ งงจริงๆเขมรเป็นแบบนี้ทุกคนเลยเหรอนึกว่าคนที่มาเล่นกีฬาจะน่ารักมีน้ำใจคิดได้ยังไงใครขวางกั้น ถ้าไม่โอนมันก็แค่ปลายแถวกลัวเหลือเกิน เป็นไงล่ะนะหลอกคนอื่นไม่ใช่นะ หลอกตัวเองต่างหากนะ เฮ้ย นี่แหละครับทุกคน ด้วยทุกอย่าง ดีนะครับ ดีหมด นะดีหมด กลัวจริงๆแหละทหารเขมรยังกลัวเลย เขาก็คงคิดว่าเขาถูกใครก็กลัวเปรียบมวยไทยเวทีราชดำเนินมาต่อยกับมวยบ้านนอกเขาก็กลัวพลาดมาจบอนาคตได้เลยค่าตัวรูดแน่ๆนี่แหละครับทุกคน คือ ของลูกยางกัมพูชาเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่นะครับทุกคนว่ามันเพราะอะไรนะครับทำไมทุกชาติเนี่ย เขาถึง จะขวางไม่ให้ แข่ง CV League นะครับเขาถึงได้ออกมาโวยขนาดนี้ นะก็ ยังไม่รู้เลย นะครับนี่ครับ ไอ้ที่ชอบตอนนี้แหละเนี่ย ชอบตอนเนี้ย ทุกประเทศต้องพัก1วันเพราะกลัวกัมพูชาเนี่ยชอบตอนนี้แหละ นะครับที่ไอ้อันนี้คนเนี่ยเขาได้มาโพสต์อ่ะ ชื่ออะไรนะ เนี่ยไหนวะ ชื่ออะไรทางอะไรเนี่ยทาง สหพันธ์เหรอ เนี่ยเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลกัมพูชา เขาได้ออกมาโพสต์โอ้โห ช่างกล้านะครับเป็นถึงสหพันธ์วอลเลย์บอล ออกมาโพสต์เฟซพูดแบบนี้เลย งงจริงๆทำไมเขากล้าพูดกล้าโพสต์แบบนี้ ฮะหาว่า4ประเทศพยายามขัดขวางกัมพูชาไม่ให้เข้าแข่งขัน เป็นไงทุกคน ได้ฟังเรื่องราว ของวงการกีฬาในกัมพูชาแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับนะ ตกกระป๋องซะแล้วไม่มีใครคบ ไม่มีใครเอาซะแล้ว ตายทีเนี้ย งงจริงๆโอเคไม่เป็นไรงั้นก็สู้ต่อไปนะครับนะก็รอไปแข่งกีฬาอบต.แล้วกันนะไปฝึกฝีมือให้มันเก่งๆนะ ชาวเน็ตก็บอกแล้วว่าให้ไปซ้อมกับกีฬาอบต.ก่อน นะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับแต่ใครชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกยางกัมพูชาได้ ดำเนินการต่อไปนะครับ สู้ๆครับลูกยางกัมพูชา แจ๋ว ใครกลัวคุณถามจริง เซตบอลเป็นหรือเปล่าเซตวอลเลย์บอลเป็นหรือเปล่าอย่างเงี้ยเซตเป็นไหม เซตเป็นไหม under ลูกบอลอะ ได้ถึง20หรือเปล่า ถามจริง ซ้อมนะซ้อม under ลูกบอลนะเวลากระโดดเนี่ย ตบแรงหรือเปล่าเดี๋ยวไปเจอไทยตบใส่หน้าเนี่ยไม่ได้นะ ฮะมันไม่ได้นะมันจะร้องไห้เอานะ โอเคไหมไปฝึกกระโดดให้สูงก่อน แล้วก็ฝึก under ด้วยฝึกเซตด้วยถ้าฝึกไม่เป็นเดี๋ยวผมไปสอนเซตอ่ะผมเซตเป็น จบนะ <laughs>